ใกล้เทศกาลคริสต์มาสปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้เราทำคุกกี้กินกันนะคะ เก็บไว้ทานได้หลายวันนะคะ คุกกี้เนยงาดำนะคะทำง่ายมากวัตถุดิบไม่เยอะนะคะ มีตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นสูตรให้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกเราเอาเนยนะคะ เนยเค็มนะคะ ถ้าใครมีเนยจืดให้เติมเกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งนะคะ มาตีผสมรวมกันแบบนี้นะคะ ตีให้เขาเนียนๆเลยนะคะ เมื่อเราได้ที่เนื้อเนียนแบบนี้แล้วเราก็เติมไข่นะคะ แล้วก็วานิลาลงไปนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ตีให้เข้ากันดีเลยนะคะ นี่ค่ะทำง่ายมากนะคะ สูตรนี้ใครๆก็ทำได้นะคะ แค่เรามีหัวตีนิดนึงนะคะ หัวตีไฟฟ้าแบบนี้จะง่ายนะคะเสร็จเรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็เติมแป้งลงไปเลยนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวโพดแป้งสาลี ใครจะใช้แป้งขนมปังแป้งเค้กก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ ใช้พายคนๆกวนๆวนๆให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เมื่อเราผสมให้เข้ากันดีแล้วเราค่อยเติมงาดำลงไปนะคะ นี่คือสูตรขึ้นให้แล้ว ใครอยากลองจัดก็จัดได้เลยนะคะทำง่ายนะคะ สูตรนี้ใส่งาดำลงไปนะคะ แบบนี้แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คนๆกวนๆให้เข้ากันดีเลยนะคะ เมื่อเราได้หน้าตาแบบนี้เราก็เอาไปตักใส่ถาดได้เลยนะคะ ใครจะใช้แบบที่ตักไอติมก็ได้ หรือว่าใครมีหัวบีบก็ใช้หัวบีบนะคะ ใครไม่มีก็ใช้ช้อนแบบนี้นะคะ จุ่มน้ำบ่อยๆหน่อยนะคะ เมื่อเราได้คุกกี้เรียงเต็มถาดแล้วก็วางลูกอัลมอนด์ด้านบนแบบนี้แปะๆไปเลยนะคะ เพิ่มความสวยงามใครจะไม่ใช้ก็ได้ไม่ต้องเติมก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เอาเข้าอบที่ 150 องศาไฟบนล่างนะคะ 15 นาทีนะคะ แล้วอีก 5 นาทีเนี่ยให้เปิดพัดลมนะคะ เสร็จเรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้ก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า คุกกี้จ้า